อย่าหาทำรถเมล์คะนึงนิจฟาดเจ็บ ไร้จิตสำนึก โดนข่าวมั่วแยกกันอยู่กับสามี รถเมล์คะนึงนิจสุดทน ออกโรงฟาด เขียนข่าวมั่วมีปัญหา แยกกันอยู่กับสามี ทั้งที่เพิ่งครบรอบแต่งงาน ลั่นอย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ด้วยวิธีการเขียนข่าวแบบนี้ เพิ่งครบรอบแต่งงานครบ 1 ปีไปหมาดๆ ก็มีเรื่องมากวนใจจนได้ สำหรับสาวยิ้มหวาน รถเมล์คะนึงนิจ ที่ล่าสุดกลับถูกลงข่าวว่ามีปัญหากับสามี บอลสุเมธ ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาจัดการเรื่องนี้ เพื่อนๆ แฟนๆ ต่างก็หัวร้อนแทน โดยล่าสุด รถเมล์ได้นำภาพการลงข่าวจากเพจข่าวหนึ่ง ซึ่งลงข่าวว่าต้องปรับชีวิตคู่ เปิดชีวิตคู่ล่าสุด รถเมล์คะนึงนิจ เจอปัญหาอยู่บ้านเดียวกัน แต่แยกกันอยู่ นางเอกสาวที่เพิ่งแต่งงานไปหมาดๆ อย่างรถเมล์คะนึงนิจ ก็ได้เผยปัญหาของชีวิตคู่ ว่าล่าสุดอยู่บ้านเดียวกัน แต่ต้องแยกกันอยู่ มาโพสต์ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมกับระบุข้อความฟาดว่า พาดหัวข่าวแบบนี้คือยังไงนะคะ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีปัญหา และไม่ได้แยกกันอยู่ เขียนสั้นแต่ความหมายเพี้ยนไม่เขียนดีกว่าค่ะ อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิด โดยวิธีการเขียนข่าวแบบนี้เลยค่ะ มันไร้จิตสำนึกเกินไปนะ ถึงขนาดมีคนส่งมาถามว่าไม่จริงใช่ไหม เพิ่งจะครบรอบ 1 ปี แฮชแท็กยังอยู่ด้วยกันดี แฮชแท็กมีความสุข แฮชแท็กสำนักข่าวอื่นๆ ไม่เห็นมีใครเขียนแบบนี้ แฮชแท็กสัมภาษณ์งานเดียวกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมกับเพื่อนๆ ที่หัวร้อนกับเรื่องนี้แทนสาวรถเมล์ ขอขอบคุณภาพรถเมล์อโรฮา บอลสุเมธ ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว sanook.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ